วันนี้แม่บ้านจะพามาทำน้ำพริกเผาเตาถ่านค่ะ หอมอร่อยแซ่บมากค่ะ น้ำพริกเผาก็ต้องกินกับไข่ต้มและผักค่ะ แม่บ้านจะย่างกะปิก่อนค่ะ กะปิสองช้อนโต๊ะ นำมาห่อใบตองค่ะ ห่อแบบไหนก็ห่อตามถนัดเลยนะคะ แม่บ้านใช้แม็กแบบนี้เลยค่ะ บางคนก็อาจจะไม่ย่างนะคะ นำกะปิไปตำเลย แล้วแต่ถนัดค่ะ ถ้าย่างก็จะทำให้หอม ได้แบบนี้เลยค่ะ เราก็นำไปย่างค่ะ ย่างเตาถ่านเลยนะคะ ย่างให้หอม ตั้งกระทะพอร้อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไปคั่วให้หอมเลยค่ะ กระเทียมสุกดีได้แบบนี้ค่ะ พักไว้ค่ะ นำหอมแดงลงคั่วค่ะ คั่วให้สุกหอมดีค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ตักขึ้นพักไว้ค่ะ พริกแห้งเม็ดใหญ่ ห้าสิบ กรัมค่ะ คั่วให้สุกหอมนะคะ อย่าให้ไหม้นะคะ ได้แบบนี้ตักขึ้นพักไว้ค่ะ นำพริกลงใส่ครกค่ะ เกลือครึ่งช้อนชา ตำค่ะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ได้ความละเอียดประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใส่กระเทียมค่ะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ ทุกอย่างคั่วสุกดีหอมฉุยเลยค่ะ ตำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ นี่ค่ะ ตำได้ละเอียดประมาณนี้ค่ะ ใส่กะปิลงไปค่ะ กะปิที่เราย่างค่ะ น้ำพริกเผาตำไม่ยากค่ะ แต่ใช้เวลานานสักหน่อยค่ะ ทำเก็บใส่กระปุกไว้ เวลาไม่มีกับข้าว เราก็ต้มไข่นะคะ ผักเราก็สามารถทานได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เรานำมาผัดกันค่ะ ใส่หมูสับลงผัดให้สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นำน้ำพริกลงผัดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ บีบีให้กระจายกระจายหน่อยค่ะ แล้วก็ผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันดีค่ะ ผัดให้สุกให้หอมเข้ากันดี นี่ค่ะ ผัดมาสักพักนึง เติมน้ำล้างครกลงไปค่ะ กลิ่นหอมมากๆค่ะ ผัดเตาถ่านนี่ยิ่งหอมใหญ่เลยนะคะ ผัดแล้วคั่วให้แห้งแล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล น้ำมะขามเปียกค่ะ ปรุงไปชิมไปนะคะ จนได้รสชาติที่ต้องการ ออกสามรสค่ะของแม่บ้าน เปรี้ยวหวานเค็มเท่าๆกันค่ะ ลองชิมดูค่ะ แม่บ้านปรุงเพิ่มนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเพิ่มค่ะ น้ำตาลเพิ่มค่ะ น้ำตาล น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำปลาแต่ละบ้านเค็ม เปรี้ยว แล้วก็หวานไม่เท่ากันนะคะ ให้ใช้ชิมดูค่ะ อัตราส่วนที่ใส่อาจไม่เท่ากันค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมน้ำพริกเผาของแม่บ้านนะคะ แม่บ้านจะสรุปไว้ที่ท้ายคลิปอีกทีค่ะ ผัดจนแห้งได้ที่ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเรามาตักใส่ถ้วยกันค่ะ นี่ค่ะ อืม น่ากินสุดๆเลยค่ะ กินกับไข่ต้ม ไข่ต้มยางมะตูมนะคะ แล้วก็ผักค่ะ ตามชอบเลยนะคะ แตงกวา มะเขือเปราะ ผักกาดขาว จัดไปค่ะ อืม กลืนน้ำลายนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ครบสามรสเลยนะคะ เปรี้ยว หวาน เค็ม ใครจะนำไปทาขนมปังก็ได้เลยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ